ครับครับสวัสดีพ่อแม่พี่หลานอีสานวัดบ้านแพง เอฟ ซี สองทรง ชาแนล ปู่เจิมรถนะครับให้กับ ลูกศิษย์ลูกหานะครับลูกหลานนำรถมา เจิมนะครับเจิมเครื่อง โดรนนะครับโดรนนะครับแล้วก็เครื่องปั่นไฟนะครับเนาะใช้ใน งานการเกษตรนะครับเนาะ เอาดูเด้อกับเด้อเนี่ยทะเบียน <laughs> ครับอันนี้ สองสี่ศูนย์สี่ <laughs> ที่ผ่านไปนะครับหกศูนย์หกโอ้ครับ มีคนโชคดีหลายหลายท่านด้วยกันนะครับตลอดจนเก้าสี่ <laughs> ครับทะเบียนรถ ของวัดโจนะครับเนาะแล้วก็อายุของการชัยนะครับ ช่องการชัยวิไลศิลป์นะครับเนาะหลายท่านโชคดีครับ เมื่อคืนยังมีมาขนมลาวไปอย่างนั้นโอ้เอามีขนมหลายขนม <laughs> ครับโชคดีกันไปนะครับเนาะดีใจด้วยนะครับเนาะ สำหรับท่านที่ยังไม่โชคดีก็ เอางวดหน้าว่ากันใหม่ครับ
โอ้ยแต่จะพูดต่อไปแช่แทบผี นี่ก็ว่ามี มาว่า โดนของว่า
ครับ โอ้หลวงปู่เจิม ให้กับลูกหลานอยู่นั่นแหละครับ
ดีกำลังจะเกี่ยวหัวมันรวม เหลือแต่ยวดไปตายกันหมด ถ้าน้ำลดมาเนี่ยตายไม่เหลือแต่น้ำมันแดง ไอ้แม่น้ำยมน่ะ โอ้โหลม
ครับ ให้เฮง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 ปังปัง
ตอนไปนั่น
โชคดีมีชัย
ก็ได้ พอกลับออกมาน้ำขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาโอ้ยเดือด้
นะครับเนาะครับมาให้หลวงปู่เจิมให้แล วนะครับเนาะ
ไปโอ้วิ่งเต็มเลย
เดินทางไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัย
นี่ว่าเขาเขาวิ่งเกี่ยวกันได้ทัน เกี่ยวแข็ง น้ำขึ้นมาเกี่ยวก็เกี่ยวเกี่ยว
อากาศเย็นสบายครับอากาศเย็นสบายนะครับฝนตกทุกวันนะครับ
ต้องเอา
ตกแรงบ้าง
สองมือ สองมือ
น้อยบ้างนะครับมากบ้างน้อยบ้างนะครับเนาะ
กลับมาแล้วโอ้ยน้ำดี
แต่แทบจะทุกวันนะครับว่านี่พื้นที่ก็
นะ
เฉอะแฉะนะครับเนาะ
มาจากเชียงใหม่มาจากลำปางมันเลย น้ำยมอ่ะ แล้วในตลาดน่ะที่เขาเทคอนกรีตเนี่ยสูงเท่ากับแกนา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 น้อง ที่นี่ตลาดจะอยู่นี่ น้ำมันวิ่งอยู่ข้างบนน่ะขนาด ที่เขาเทคอนกรีตเดี๋ยวเขาเอาไอ้กระสอบทรายวางลงเลยนะตอนนั้นมันอยู่ที่ออกมาเนี่ย ถ้ามันพังปุ้มมันอยู่โอ้โหตลาดสุโขทัยไม่เหลืออะไรเลย ฝั่งคลองมันอยู่ตรงฝั่งนี้ตลาดจะเดินวิ่งขึ้นนี่ ไปคิดดูว่ามันน้ำ คลองมันอยู่ที่
ครับแล้วก็ในช่วงในช่วงนี้นะครับ
พอขึ้น
ทราบคิวนะครับท่านหลายท่านอาจจะทราบคิวนะครับการแสดงนะครับของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ
คือมันอยู่ที่
วันที่ห้านะครับน่าจะเป็นเขตแถวชัยภูมิหรือยังไงนะครับเนาะ แล้วก็วันที่หกนะครับอำเภอเมืองโคราชนะครับเนาะนครราชสีมาสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับไป พบ ไปให้กำลังใจกันได้นะครับเนาะ ก็ ภาวนานะครับให้ ปลอดฝนนะครับเนาะเนื่องจาก ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงนะครับน่าจะเป็นช่วงปลายฝน เริ่มปลายฝนต้นหนาวนะครับเนาะครับ ที่ หลายๆวงนะครับ ก็ได้เริ่มทยอยนะครับทยอยเปิด วงนะครับเนาะ
มีไฟสามสี มีไฟตามวงตามงานตามสถานที่มีไฟมันไม่ได้ส่อง ไอ้กระเป๋าลงมือส่อง ดูดู ดู
สาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ยัง ซ้อมคิวซ้อม ความพร้อมกันอยู่นะครับเนาะที่ สนาม กีฬาบ้านแพงนะครับเนาะที่แสดงนะครับก็ยังไม่ได้เก็บ สำหรับเวทีนะครับ เมื่อคืนก็ยังซ้อมกันอยู่นะครับเนาะ ครับ อลังการงานสร้างนะครับโดยเฉพาะ ไฟแสงสีเสียงนะครับเนาะโอ้โห ศิลปินมากหน้าหลายตานะครับวัยรุ่นวัยอ้อนะครับวัยเก๋านะครับมีครบทุกรสนะครับเนาะ ส่วนวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ กันยานะครับอีกไม่กี่วันนี้แล้วนะครับเนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับลาอุ๋งอิง นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเตรียมความพร้อมนะครับตอนนี้ก็กำลัง นะครับซ้อมนะครับเกี่ยวกับลำเรื่องนะครับ แก้วหน้าม้านะครับเนาะ สาวน้อยลำเพลินโชว์ พระอภัยมณีพระอภัยมณีนะครับเนาะ นั่งอยากเป็นตาหักอยู่ได้หละเนาะ <laughs> จำมั่ม <laughs> น่าจะน่าจะนะครับปลายเริ่มเข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวนะครับเนาะ กันยาตุลานะครับ ก็น่า จะ เข้าสู่ เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับเนาะเพราะว่า ทุกปีนะครับช่วงกลางเดือนตุลาไปถึงปลายเดือนนะครับเข้าสู่พฤศจิกานะครับก็จะ เป็นช่วง เข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ ก็น่าจะเริ่มอุ่นใจนะครับเกี่ยวกับ ทางด้าน ฝนฟ้านะครับเนาะ ในช่วง นี้ก็ต้อง เสี่ยงเสี่ยงกันไปนะครับเนาะช่วง กันยานะครับก็ยัง มีฝนนะครับกันยาตุลานะครับน่าจะยังมีฝนอยู่แต่ก็ น่าจะเป็นเหมือนทุกครั้งนะครับเนาะนานนะครับนานๆทีถึงจะเห็นสาวน้อย เจอฝนนะครับเนาะ โดยมาก ประปรายนะครับแล้วก็หายไปนะครับเนาะได้ทำการแสดงได้นะครับเนาะสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ส่วนวันเปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับท่านก็เห็นประจักษ์ แก่สายตานะครับเรียก ว่าบอสโจขอนะครับพ่อเฒ่าเจ้าที่นะครับ เอาไว้นะครับเนาะ วันที่สามสิบถึงวันที่สองนะครับเนาะผลปรากฏ พอคืนวันที่สองนะครับฝนมานะครับเนาะ <laughs> ช่วงทำการแสดงนะครับปลอดฝนนะครับ พอสิ้นสุดการขอนะครับฝนมาเท วันนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเนาะศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับเนาะ โอ้นุ่น ลูกสาวได้ <laughs> ได้จังหันมาถวายหลวงปู่วันนี้ <laughs> ได้ วันนี้ได้จังหันมาถวายหลวงปู่วันนี้ <laughs> หลวงปู่เจิมรถเสร็จนะครับ เจิมรถเสร็จก็ ก็พรมน้ำมนต์นะครับเนาะ วันนี้ได้ได้คนมาทำกับข้าวถวายหลวงปู่ นะครับ อ้าว ลูกสาวก็มา ถวายภัตตาหารเพิ่มแล้วก็ ครับสำหรับคลิปนี้แล้วนี้ครับก็ฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนลไว้ด้วยนะครับเด้อครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจครับทางช่องนะครับเนาะขอบคุณทุกท่านที่ ให้กำลังใจและกดติดตามครับสวัสดีทุกท่านครับ